สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม SmartResearchThai Channel Channel ที่จะพาคุณท่องไปสู่โลกของสถิติ ให้คุณเข้าใจสถิติได้ง่ายขึ้นในไม่กี่นาทีครับ วันนี้มาพบกันในรายการ For You Statistics สถิตินี้ดีมีประโยชน์ครับ และ อี พี ที่สองของเราในวันนี้นะครับ มากันในเรื่อง Three things to do before Latent Moderator ครับ หรือ สาม เรื่องที่ต้องรู้ก่อนวิเคราะห์ Latent Moderator นะครับ เนื่องจากใน อี พี ที่หนึ่งของเรานะครับ ได้ทิ้งท้ายไว้เกี่ยวกับ Latent Moderator ไว้นะครับ วันนี้ตัว อี พี ที่สองของเราก็เลยมาต่อเนื่องกันไปเลย ว่าขยายความไปเลยว่าถ้าจะทำ Latent Moderator เนี่ยควรจะรู้อะไรบ้าง ฉะนั้นมี สาม เรื่องที่อยากแนะนำใน อี พี นี้นะครับ เนื้อหาเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ เอ่อ มาเริ่มกันในประเด็นแรกเลยนะครับ เรามี สาม เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Latent Moderator นะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับ Type of Moderator หรือประเภทของ Moderator นะครับ เอ่อ มีอยู่สอง สองประเภท ซึ่งเราเนี่ยแบ่งตามประเภทของตัวแปรนะครับ ก็จะมี สอง ประเภท อันที่หนึ่งก็คือแบบ categorical แบบที่สองก็จะเป็น continuous categorical หรือว่าเรียกง่ายว่า choice นะครับ ส่วน continuous ก็ ก็ตัวเลขต่อเนื่องอะ พวกค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆ แนวแนวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ตัว categorical เนี่ย วิธีการที่จะเอามาทำงานของเขาเนี่ย ก็จะเรียกว่า multiple group นะครับ ส่วน continuous ก็อย่างที่เคยว่าไปใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ interaction หรือปฏิสัมพันธ์ อ่า นะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของที่เป็น multiple group เนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนิดนึงก็คือ เอ่อแนวทางที่พอจะแนะนำได้นะครับ แนวทางแรกก็คือใช้ Chi-square diff ก็คือนำค่า เราเราเราแบ่งเป็นสอง สองโมเดลนะครับ แล้วก็เอา สอง โมเดลเนี่ย เอาค่า chi-square ของ สอง โมเดลเนี่ยมามาทดสอบความแตกต่างกัน แล้วก็ไปเทียบกับค่า p-value ว่ามัน sig หรือไม่ ถ้าเกิด sig เราก็บอกว่าโอเค สอง โมเดลเนี่ยแตกต่างกันนะ ก็คือสอง choice เนี่ยแตกต่างกัน เราก็จะ ตีความว่า เออ งั้นไอ้ตัวแปรเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปร moderator นะครับ อย่างเช่นนะ gender ละกัน สมมุติเป็น gender ก็คือเพศนะ เอากว้างๆก่อนก็คือ male กับ female แบบนี้ เพราะงั้นเราก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มที่เป็นโมเดลของ male กับโมเดลของ female แล้วก็เอาค่า chi-square เนี่ย มาเทียบกัน ถ้าความต่างของค่า chi-square ของ สอง โมเดลเนี่ยแตกต่างกัน เราก็จะตีความว่าตัวแปร gender เนี่ยเรียกว่าเป็น moderator นะครับอ่าแล้วอันที่ สอง ของ multiple group ก็คือ invariance invariance ก็เป็นวิธีการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกลุ่ม แต่ว่า invariance เนี่ยจะเปรียบเทียบเยอะมาก เรียกว่า ต้องไปว่ากันในละเอียดทีนึงอะ แนวนี้ อ่ะ อันนั้นคือแบบ multiple group และแบบ interaction ล่ะ ก็ ก็คือ สร้าง ทบทวนนะ ก็คือเรามีตัวแปร x เรามีตัวแปร m ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวแปร y โอเค x ชี้ไปหา y และเราก็เอา m m เอ่อ x กับ m เนี่ยมาคูณกัน แล้วก็ชี้ไปหา y เพราะงั้น ไอ้ตัว xm เนี่ยจึง กลายเป็น เรียกว่า interaction เนาะ interaction เพราะงั้นถ้าเป็นถ้าเป็นแบบ continuous เนี่ยจะค่อนข้างง่าย เพราะว่าเอาตัวแปร สอง ตัวมาคูณกัน แล้วก็ไปพยากรณ์ต่อ นี่คือง่ายในเชิงคอนเซ็ปต์นะ แต่พอมันเป็น latent ปุ๊บเนี่ย มันมันจะไม่ค่อยง่ายเลยนะครับ อ่ะ จบไปในประเด็นที่ หนึ่ง ประเด็นที่ สอง นะครับ ก็คือ ซอฟต์แวร์ ลักษณะของซอฟต์แวร์นะครับ อ่ะ ขอแบ่งซอฟต์แวร์ออกเป็น สอง ประเภท ซอฟต์แวร์ที่ หนึ่ง อันที่ หนึ่ง ก็คือเป็นกลุ่ม covariance Covariance base นะครับ แล้วก็ variance base อ่า กลุ่มเอ่อ covariance base เนี่ยก็จะเป็นประเภท อย่างเช่น AMOS นะครับ LISREL แล้วก็ Mplus โอเค ขออภัย ส่วน variance base เนี่ยก็จะเป็น Smart P L S หรือพวกหรือ Warp P L S นะครับสองตัวแปรนี้เออสองประเภทของซอฟต์แวร์นี้ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ คือด้วยด้วยด้วยความที่ตัวเอ่อ covariance base เนี่ยจะเป็นที่ค่อนข้างนินิยมนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับ ด้วยเพราะมัน ดั้งเดิมนะครับเขามี model fit ต่างๆเนาะเขามีค่า เขามีค่า model fit ก็ไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ ไอ นะครับ พวก อาร์ เอ็ม เอส อี เอ พวก Chi Chi-square P value ต่างๆเนาะ มีหลาย model criteria ที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ แต่พอเป็น variance base ปุ๊บเนี่ย มันเป็นกลุ่ม พี แอล เอส เนี่ย คือมันอยู่ในโหมด พี แอล เอส ข้อดีของ พี แอล เอส นี่ก็คือ ใช้ sample ที่น้อยได้ ใช้กลุ่มตัวอย่างที่น้อยได้ เช่นไม่ถึงร้อยก็ทำได้ อย่างในหนังสือหรือตำราของ SEM เนี่ยบอกว่าอย่างน้อยต้อง สองร้อย ถึงจะทำ SEM ได้ แต่พอเป็น พี แอล เอส เนี่ยพลิกเลย บอกว่าน้อยกว่า สองร้อย ก็ได้ ร้อยหนึ่งก็ได้ คือสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าใช้วิธีการเบื้องหลังในที่แตกต่างกัน เนาะก็ตามชื่อเลย covariance ใช้เบื้องหลังเป็น covariance กับใช้เบื้องหลังเป็นค่า variance สำหรับตัว variance base เนี่ยหรือว่ากลุ่ม พี แอล เอส เนี่ยก็ทดสอบง่าย คือพอวาดโมเดลปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็กำหนดเลยว่าอันนี้ทดสอบ moderator นะ อันนี้เป็น moderator นะ กดรันมันก็ออกผลให้ แต่สำหรับ covariance base เนี่ย ถ้าเป็น latent moderator เนี่ยไม่ง่าย เพราะว่ามันต้องเอาไปคูณก่อน นะครับ ต้องเอาไปสร้าง iteration ก่อน อย่างที่บอกไปข้างบน อ่ะ ทวนกันให้อีกสักนิดหนึ่ง จำได้ไหม คำว่า latent ก็คือ เป็นตัวแปรที่มีวงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยม เนาะ เราเรียกวงกลมเนี่ยว่า latent หรือตัวแปรแฝงใช่ไหมครับ และเราก็เรียกสี่เหลี่ยมเนี่ยว่า observe หรือตัวแปรสังเกต เห็นภาพอะไรไหม เรากำลังเอา latent x นะครับ กับ latent m มาคูณกัน มันไม่ง่ายแล้วนะ อยู่ดีๆจะเอา x m สองตัวมาคูณกันมันไม่ง่าย เพราะงั้นถ้าไม่ใช่โปรแกรมที่ที่มีคำสั่งเฉพาะเนี่ยมันทำยาก เพราะงั้น Mplus เนี่ยนะครับ Mplus เนี่ยจึงเป็นโปรแกรมประเภท covariate เนี่ยที่ทำเรื่องเนี่ยได้ง่าย เพราะว่าเขามีคำสั่งย่อยของเขาเบื้องหลัง แล้วก็ออกมาเป็นผลให้เราแปลผลได้ง่ายนะครับอ่า